เมนูวันนี้คือหมึกผัดพริกไทยดำนะครับ อ่าหมึกก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อที่ตลาด ส่วนพริกไทยดำอ่ะ เราก็จะผลิตพริกไทยดำก่อนนี่อันนี้คือต้นพริกไทย อ่านี่นะครับเราจะเอา ที่เขาแก่แล้ว แก่แล้วเนี่ยครับเอาไปตากแดดเฮ้ยหมาเห่าเราเลยนะ นี่ครับมาดู นี่คือแก่แล้วก็คือจะมีสีส้มๆนี่แบบนี้นี่ นี่นะครับอันนี้ก็ ปลูกแบบธรรมชาติไม่ได้ใส่ปุ๋ยอ่า นี่ดูจะมีแดงๆนี่โอ้โหหมาเห่าอะไรเนี่ย นี่นะครับในดูใกล้ๆนี่นะครับจะมีผมสีส้มๆเนี่ยนะคือนี่อันนี้คือแก่แล้วอ่าจะมีสีเหลืองๆนี่ก็เหมือนกันเนี่ยใช่ได้หมดเนี่ยเอาไปเลยเก็บ นี่นะครับเราเราเราจะผลิตพริกไทยดำก่อน อืมนี่ดู โอ้เยอะมากเลยนะครับนี่ นี่เราปลูกแบบธรรมชาตินะครับปลูกกับต้นอะไรเนี่ย อ้าวอันนี้ต้นอ่า ไม้พยุงอ่านี่ต้นพยุง ปลูกอยู่หลังบ้าน นี่นะครับ นี่ เก็บอืม มาดูอีกนี่อันนี้ก็ต้นพยุงเหมือนกัน นี่นะครับก็ มันส้มๆเลยเนี่ยอ่าเหลืองๆเนี่ยเก็บได้แล้วเนี่ยโอ้เยอะครับเยอะ เยอะมากเลย นี่นะครับก็ที่บ้านก็ ปลูกไว้ทุกต้นเลยเนี่ยต้นพยุงในต้นยางนา สูงไปยิดเลย สูงมากครับผม นี่ฮะต้องใช้บันไดครับใช้ตัวช่วย แล้วเราก็มาเก็บกัน ตอนนี้เราก็ใช้ตากล้องเนี่ยออกไปถ่าย เพราะว่าจะจะเราก็ต้องกลับมาครับกลับมา กับบันไดให้โหน่งนะครับ แต่ตอนนี้นะเก็บก่อน โอ้โห <laughs> บันไดก็สูงจังเนี่ย โอ้โห พอละพอละมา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 จับบันไดต่อจะขึ้นต่อแล้วนี่ก็ เมื่อยแล้ว เดี๋ยวมาหาเก็บข้างล่างก่อต่อดีกว่า นะดูนี่มีไหมอ๋อนี่ไงมา มี นี่ นี่เราจะใช้ลูกที่เขาสุกนะครับไม่ใช่แก่นะครับทุกแก่ไม่ได้นะครับต้องสุก ก็คือในพวงเนี่ยต้องให้เขามีสีเหลืองสีส้มด้วยนะครับนี่นะครับถึงจะเก็บได้ถ้าอย่างเงี้ยเนี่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 ยอันนี้คือแก่ คือเป่ง อย่างเงี้ยแก่แต่ยังไม่สุกไม่เอา อย่างเงี้ยไม่เอาอย่างเงี้ยทำพริกไทยอ่อนอ่า ที่เขาที่เขาเอาไปกินนั่นแหละพริกไทยสด แต่ว่าเราใช้ไม่เอาไปทำพริกไทยดำอ่ะยังใช้ไม่ได้รุ่นนี้ ต้องในพวงเขาจะมีสีส้มหรือไม่ก็สีเหลือง ถึงจะใช้ได้ โอ้ยเหนื่อย ปีขึ้นบันไดเหนื่อยเลย เก็บไปเก็บมานะครับก็ เดินมาถึงอ่า สวนทุเรียนนี่ทุเรียนก็ กำลังออกดอกดูดูดอกนี่ โอ้โห จะเยอะไปไหนเนี่ย นี่ อันนี้ทุเรียนหมอนทองนะครับ อันนี้เอาออกไป ด้านข้างไม่เอา ของใครวะเนี่ยเด็ดของเขาอะ เออเด็ดเยอะ เยอะมากครับผมอันนี้ดอกทุเรียนครับ อ่า เอ้ยตัวนี้ยังไม่บานนะ นี่ครับกิ่งนี้ก็มีโอ้โห ปีนี้เยอะปีนี้เยอะ ปีนี้รวย หรือเปล่าพามาดูดอกทุเรียนแล้วเดี๋ยวจะพามาดูดอกมังคุดนะครับนี่นะครับก็ มังคุดเขาก็มีดอกแล้วเหมือนกัน นี่ นี่นะครับดอกบานเรียบร้อยแล้วครับผมเป็นลูกแล้วเนี่ยเห็นป่ะ อ้าวนี่ไงเป็นลูกแล้ว นี่มังคุด เยอะเลยนะครับดูดิโอ้สวยงามมากเลยเนี่ยโอ้โห สวยงามสวยงามเอานี่ตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยเสือดำ เฮ้ย เสือดำขึ้นไปได้ไง เฮ้ย เอาเว้ย
เราจะใช้ชีวิตที่แปลก
เอาเว้ยเอาเว้ยมา มาไงวะเนี่ยมันขึ้นไปได้ไงวะ
ลงได้ไหมอ่ะ
เสือดำเฮ้ย
เช้า
ลงมาเลย และนี่ก็จะเป็นดอกทุเรียนนะครับอันนี้จะเป็นพันธุ์แดงอินโดนะครับนี่ สีเขาจะสีส้มชมพูแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับอันนี้แดงอินโด เก็บเสร็จแล้วนะครับเก็บเท่าที่เก็บได้ นี่ ก็ได้เท่านี้แหละอืม นี่นะครับแต่ละพวงเนี่ย ก็ก็ต้องมีสีส้มๆสีเหลืองมาปนด้วยนะครับถึงจะละว่าสุกแล้วนะครับนี่ นี่นะครับเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปไปตากแดดเลยนะครับยังไม่ต้องล้าง เดี๋ยวค่อยมาถึงขั้นตอนการล้างอีกทีหนึ่งนะครับจะตากแดดจัดๆเลยนะครับใช้เวลาตากอยู่มาสักสามสี่คืนเฮ้ย ตากแดดสามสี่วันได้ไปท้อสามสี่คืนได้ไงเล่าอ่ะยืนตากเลย
เห็นสุกอยู่ตรงเนี้ย มันจะแห้งไหม ร้อนไหมคะ
พอเหอะเราตากแดดด้วยนี่ตากไว้อย่างนี้ดีกว่าเออนี่ พริกไทยก็ตากมาได้สี่แดดแล้วนะครับนี่นะครับเสร็จแล้วเราก็ปิดปิดปิดเอาเม็ดเขาออกเอาแกนเขาออกนะครับนี่นะครับอันนี้ก็เก็บมาใหม่นี่นะครับเก็บมาใหม่เพิ่งจะเก็บมาเมื่อวานนี้นะครับก็ตากอยู่ นี่นะครับตากได้สี่แดดมันอย่างนี้เลยนะครับเสร็จแล้วเราก็จะมาล้างน้ำครับผม ล้างน้ำให้สะอาดอ่านี่ครับ กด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 ไปนี่ ล้างน้ำให้สะอาดนะครับนี่แบบนี้เนี่ย แล้วเขาก็จะมีแบบลอยๆเนี่ย ลอยๆนี่คือไม่เอานะครับไม่เอาใช้ไม่ได้ทิ้งเลย นี่ ลอยใช้ไม่ได้ทิ้งเลยไม่เอา มันเป็นเพราะอะไรไม่รู้ มันอ่อนจัดหรือยังไง ไม่รู้อะไม่เอา ทิ้ง นี่ช้อนทิ้งเลย แบบนี้ เราก็จะเอาที่จมน้ำไว้นะครับนี่แบบนี้นี่ นี่นะครับเราก็ล้างอย่างนี้นะครับแล้วก็ตัก อ่ารุ่นนี้เราก็จะเอาไปตากต่อนะครับตากให้แห้งเลย แดดเดียวพอล้างเสร็จแล้วเราก็จะเกลี่ย อย่างนี้นะครับแล้วก็จะตากอีกหนึ่งแดด ตากอีกหนึ่งแดดรู้เรื่องเลยพอนี่นะครับก็ตากจนแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับอันนี้ก็คือจบแล้วเดี๋ยวเราก็จะเก็บกันนะครับ นี่น่าเก็บแล้วนี่ได้แบบนี้ใส่ภาชนะปิดฝาให้มิดชิดนะครับอยู่ได้เป็นปีๆเลยนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราก็จะทำเมนูกันต่อไปหมึกก็จะเป็นหมึกกระตอยนะครับนี่นะครับรุ่นนี้ก็ซื้อมาแบบเขาไม่ได้แช่น้ำมานะครับ นี่ เราก็จะมาล้างให้สะอาดนะครับเดี๋ยวเราก็จะผัดทั้งตัวเลยตายังใสๆกิ๊กๆอยู่เลยนะครับสดๆจริงๆเลยนี่นี่อันนี้ก็จะเป็นแบบแบบผัดน้ำดำนะครับเราจะไม่เอาถุงดำออกนะครับ นี่เราก็ล้างสะอาดสะอาดแค่นี้แหละพอแล้วพริกไทยดำนะครับ นี่ครับเราก็ต้องใส่เยอะๆเลยนะครับเพราะว่าเราเป็นเมนูผัดพริกไทยดำอันนี้เราจะโขลกครับโขลกหยาบๆหยาบนิดเดียวจะหยาบเยอะ ถ้าหยาบเยอะก็ หยาบคาย นี่เอาเท่านี้พอ หมึกก็เราว่าพร้อมแล้วนะครับนี่นะครับก็จะเป็นหมึกตานี่นะครับเราก็ไม่ได้เอาถุงดำออกเลย มาเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มต้นด้วยอ้าวเราจะมีโอ้โหล้วงไก่ล้วงไก่นี่นะครับพริกไทยดำของเรา เราจะมีกระเทียมนะ ตบกระเทียมก่อน แบ่งตบแบ่งตบอ่าแบบนี้นี่ โอเค แล้วก็หั่น ตึบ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  โอเคตั้งกระทะใส่น้ำมันไป ใส่ไปเลย นี่จะใส่ หอมใหญ่ด้วยครับหอมใหญ่ ใส่ไปอืมปล่อยครึ่งหนึ่งอ่ะปล่อยอีกปล่อยอีกโอเคใส่ไป ตอนนี้ก็หอมมากเลย นะหมึกใส่ไป พริกไทยดำ อันนี้น้ำไม่ต้องใส่นะเดี๋ยวน้ำจากหมึกก็ออกมาเอง เป็นไฟหน่อยนึง โอ้อันนี้เราหอมเทียมหอมเจียมกระทะเลย มีพริกแดงด้วยมาพริกแดงแล้วหั่นเฉียงๆฉลับฉลับแบบนี้เนี่ย นี่ ใส่ไป ต้นหอม ปรุงรสดิพอ ซอสหอย โอเคเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีระเบิดด้วยอ่า ฝาเขียว น้ำตาล ผงชูรส เร่งไฟ นี่นะครับก็ ดำเลยผัดพริกไทยดำแล้วก็ผัดดำด้วยพริกไทยดำด้วยผัดสองอย่างปนๆกันไปเลยแบบนี้นี่โอเค โอเค จัดใส่จาน โอ้โห อันนี้ก็เป็นหมึกผัด สองดำนะครับสองดำ นี่พริกไทยดำด้วยแล้วก็พริกอ่า ผัดดำด้วย หมึกสองดำพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับโอ้โหนี่นะครับก็มากันสองดำเลยนะครับมาชิมกันเลย เดี๋ยวเรามาชิมกันนะครับเราก็ชิมกันเป็นตัวๆแบบนี้เลยเนี่ยดูร้อนๆ อืม เนื้อนุ่มกรอบ หอมพริกไทยดำ